สวัสดีค่ะ อาจารย์ชี้โรงเรียนโกโกโคเรียนะคะ วันนี้อาจารย์จะมา แนะนำให้เรา รู้จักนะคะ หรือทำความเข้าใจเกี่ยวกับ ข้อสอบ ที่เราจะต้องไปสอบนะคะ ข้อสอบจะมีทั้งหมด สี่สิบ ข้อนะคะ แบ่งออกเป็นสอง part ก็คือ แนวข้อสอบอ่าน ยี่สิบ ข้อ และแนวข้อสอบฟัง ยี่สิบ ข้อ เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะเปิดแต่ละแนวให้ดูนะคะว่า ข้อสอบแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นข้อสอบแบบไหน แล้วก็ต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ข้อสอบอ่านนะคะ อ่ะนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบแรกเลยนะคะ ข้อสอบเกี่ยวกับ คำศัพท์นะคะ เห็นไหมมีรูปมาให้แล้วก็ให้เราเลือกว่า คำศัพท์ที่ถูกต้องอยู่ข้อไหนนะคะเนี่ยบางทีพอเราเห็นรูปปุ๊บหวีใช่ไหมอ่าหวีบางทีเราก็นึกได้เลยว่าเฮ้ยหวีคำศัพท์คือพิษอ่านะคะเราก็ดูว่า ข้อไหนนะคะเราก็จะสามารถเลือกได้เลยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพอเราเห็นปุ๊บเนี่ย อ่าเราเรานึกไม่ออกว่าคำศัพท์คำนี้มันคืออะไรเราก็ต้องมาดูใช่ไหมว่าแต่ละข้อมันแปลว่าอะไรนะคะอ่าเช่นอันนี้นะคะพิษ หวี พีนู สบู่ ฮิวจิกระดาษทิชชู่ เมียนโดกีนะคะที่โกนหนวดอ่าถ้าแบบถ้าแบบที่สองก็ก็จะยากขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะต้องดูทุกข้อใช่ไหมแต่ถ้าเราเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วเราตอบได้เลยอ่ะมันก็จะใช้เวลาในการทำข้อสอบ ได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องท่องศัพท์นะคะคำศัพท์ก็ไม่ยากเป็นคำศัพท์ในชีวิตประจำวันแบบบางทีมันวนเวียนอยู่รอบตัวเรานี่แหละค่ะอ่าข้อนี้เห็นไหมคะหวีก็คือ พิษ อ่าพิษหวีนะคะ อ่ามาดูข้อต่อไปกันค่ะอันนี้ก็มีภาพมาให้เหมือนกันแต่ว่าเขาจะให้เลือกเป็นประโยคแล้วเห็นไหมนะคะ อันนี้จะเกี่ยวกับกำลังทำอะไรเขากำลังทำอะไรอ่ะดูนะคะเนี่ย ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ยเห็นไหมคะคำศัพท์ คำศัพท์เหมือนกัน ข้อสามกับข้อสี่ก็คำศัพท์เหมือนกันนั่นหมายความว่าเราต้องแปลคำศัพท์ข้างหน้านี้ก่อนนะคะเพื่อที่จะตัดตัวเลือกนั่นเอง อ่าหนึ่งกับสองนะคะ พุงแดแปลว่าผ้าพันแผล สามกับสี่ชงอีแปลว่ากระดาษ อ่าจากภาพก็คือเราต้องเลือกกระดาษเพราะฉะนั้นก็จะเหลือตัวเลือกสามกับสี่นะคะอ่าคราวนี้ต้องดูต่อนะคะ ดูต่อที่คำกริยาของมันตัวนี้ พุชชิโกกับ ชารุโก พุชชิโกก็คือติด นะคะ ชารือโก ตัดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องตอบข้อสาม 종이를 붙이고 있습니다 เขากำลังติดกระดาษเห็นไหมคะ เขาเอากาวทากระดาษแล้วก็ไปติดกับอีกแผ่นหนึ่งนะนี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้องอาศัยการแปล เพราะฉะนั้นการสอบภาษาคำศัพท์สำคัญมากๆเลยนะคะ ต้องท่องนะ ท่องสะสมไปในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบ เราก็จะทำข้อสอบได้นะ โอเค เดี๋ยวดูต่อนะคะ อ่า ข้อนี้นะคะ อันนี้ต้องดูโจทย์นิดนึงนะนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นเหมือนเป็นข้อสอบเฉพาะ เฉพาะเรื่องอะนะคะ นะคะ พีซึด นี่ พีซึดฮัน มันนะคะ พีซึดฮันมัน มันจะแปลว่า คำ ที่มีความหมาย เหมือนกัน นะคะ เหมือนกันหรือว่าคล้ายกันกับคำที่เขาให้มานะคะ คำที่มีความหมายเหมือนกันหรือว่าคล้ายกันกับที่เขาให้มา เพราะฉะนั้น คำที่เขาให้มา ก็ต้องแปลก่อนใช่ไหมคะ มาจึนพยอน นะคะ มาจึนพยอน แปลว่า ตรงข้าม อ่า นี่คือคำที่เขาให้มาก็คือ แปลว่าตรงข้าม เพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูในตัวเลือกว่าคำไหนล่ะที่แปลว่าตรงข้าม เพราะเขาให้หาคำที่เหมือนกันใช่ไหม ความหมายเหมือนกัน ทวีพยอน ข้างหลัง เวนพยอน ทางซ้าย โอรุนพยอน ทางขวา แล้วก็คอนนอพยอน ตรงข้าม เพราะฉะนั้นคำว่าตรงข้ามมาจินพยอน ก็จะเหมือนกับคอนนอพยอน ก็ตอบข้อสี่แบบนี้นะคะ เห็นไหม ต้องใช้การแปลนะคะ ถึงจะทำได้เนาะ อ่ะ ข้อต่อไป อ่ะ อันนี้ดูนะคะ อันนี้ดูที่โจทย์เหมือนกัน พันแดมัน พันแดมันหมายถึงตรงข้าม นะคะ อ่ะ ให้เลือกคำ ที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่ให้มานะคะ คำที่ให้มาก็คือชากับดา ชากับดาแปลว่าเย็นนะคะ ใช้กับ อาหารนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะต้องตรงข้ามกับ ร้อนนะคะ ทรบดาสกปรก ตือกอบดาร้อน มูกอบดาหนัก อรยอบดายาก เพราะนั้นชากับดาเย็นตรงข้ามกับตือกอบดาร้อน นะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูต่อ ข้อต่อไปนะคะ โจทย์นี่นะคะ ควันเก ควันเกอินเนนตัวนี้นะคะ ก็คือเกี่ยวข้องกัน นะเกี่ยวข้องกันสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเนี่ยเขาจะให้คำศัพท์มาและให้เราหาว่าอันไหนที่เกี่ยวข้องกันบางทีก็จะเป็นแบบหมวดหมู่อย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูเพราะนั้นเราต้องแปลนี้ก่อนนะ มอรีแปลว่า ศีรษะ ออแก ไหล่ 팔 แขน ทารีขาทั้งหมดนี้นะคะ อ่า เกี่ยวข้องกับอะไรนะคะอ่ะมาดู ชินเช่ส่วนต่างๆของร่างกาย ซองเกียกนะคะ บุคลิกนิสัย ชิมีงานอดิเรกแล้วก็อุนดงกีฬาเพราะฉะนั้นที่เขาให้มานะคะหัวไหล่ นะคะแขนแล้วก็ขาก็ต้องเกี่ยวกับชินเช่ ส่วนต่างๆของร่างกายแบบนี้นะคะ อ่ะข้อนี้ค่ะ ข้อนี้เขาให้หา นี่ ออฮีออฮีแปลว่าคำศัพท์ นะคะ นะก็คือตรงนี้ค่ะเห็นไหมอันนี้คือคำอธิบายที่เขาให้มาแล้วแล้วให้เราเลือกว่าเขาพูดถึงอะไรมันเหมือนเหมือนเกมใบ้คำอะนะคะเกมใบ้คำมานะคะพูดรายละเอียดมาแล้วก็ให้หาว่า เขาพูดถึงคำไหน นะคะอ่าอันนี้นะคะก็คือก็ต้องใช้การแปลเหมือนกันนะคะอย่างเนี้ย มูลมูลแปลว่าน้ำทอรออุลนะคะทอรออุลแปลว่าสกปรกน้ำที่สกปรกนะคะอ่า พอรอจีนึนตรงนี้แปลว่าที่ทิ้ง ที่ทิ้ง นะ ซายงฮันเวหลังจากใช้นะคะก็คือน้ำที่มันสกปรกใช่ไหมคะที่เราทิ้งหลังจากที่เราใช้แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจากคงจางโรงงานนงจังฟาร์มชุกซาคอกคอกสัตว์นะคะหรือว่าแบบ คาจองก็คือแบบเหมือนในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นหลักก็คือน้ำที่สกปรกน้ำที่สกปรก อ่าข้อหนึ่งนะคะโซอึมแปลว่า เสียงดังแบบเสียงรบกวนอะ แนมแซแปลว่ากลิ่น พีเอซูแปลว่าน้ำเสียแล้วก็พุนโยแปลว่าอุจจาระปัสสาวะนะคะน้ำที่สกปรกก็ต้องตอบข้อสาม พี เอ ซู ก็คือพวกน้ำเสียต่างๆนั่นเองเนาะ อ่ะต่อไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นข้อสอบ เขาเรียกว่าเติมคำในช่องว่างนะคะก็คือเขาจะให้เรื่องราวมาแล้วก็เว้นไว้แล้วก็ให้เราเลือกคำไปเติมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อสอบที่ ค่อนข้างยากพอสมควรนะคะเพราะว่าเราจะต้องรู้คำศัพท์เยอะหน่อยนะเพราะว่ามันจะต้องแปลใช่ไหมไม่ว่าจะแปลเรื่องนะคะแล้วก็มาแปลคำถาม นะคะแล้วก็มาเลือกว่า มันจะต้องเติมคำไหนลงไปให้เข้ากับเรื่องเนี้ยซึ่งก็จะค่อนข้างยากสำหรับทุกคนที่ เขาเรียกว่ายังยังเรียนไม่ไม่เยอะพออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าคุณท่องศัพท์เลยแล้วแบบ รู้ศัพท์เยอะๆเนี่ยก็จะสามารถทำได้นะคะ บางทีเราแปลได้ไม่หมดทุกตัวหรอก แต่ว่าพอแปลได้บ้างเนี่ยบางทีมันก็จะพอทำได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอันนี้อาจารย์จะแปลคร่าวๆเนาะเอาตรงนี้ก่อนเลยนะคะคำว่าเมียนจอบเมียนจอบตัวนี้นะคะ แปลว่าสัมภาษณ์อะเวลาเราไปสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยเมียนจอบแปลว่าสัมภาษณ์ ตรงนี้คำนีดาคำนีดาแปลว่าไป ไป จุดๆๆสัมภาษณ์จริงๆมันน่าจะได้แล้วใช่ไหมไปสัมภาษณ์แต่ตรงนี้เขาให้เติมนะคะคำว่าเมียนจอบนะคะ ตัวนี้จะใช้กับกริยาโพดาเนาะโพดาเมียนจอบลโพดาแปลว่าสัมภาษณ์นะคะ เพราะนั้นมาดูที่ตัวเลือกเห็นไหมคะ ทุกตัวเลือกเลยเป็นโพอ่านั่นหมายความว่าเราต้องดูไวยากรณ์ด้วยนะคะ ไวยากรณ์ด้วย ตัวนี้นะคะ ข้างหลังเป็นคำนีดาเป็นกริยาคาดา ที่แปลว่าไปตรงนี้นะคะ ไปนะคะก็ต้องไปเพื่อ เพราะนั้นไวยากรณ์จะต้องเป็นเพื่อไปเพื่อสัมภาษณ์นะคะ คราวนี้ตัวไหนล่ะเนาะแปลว่าเพื่อนะคะ ข้อหนึ่งตรงนี้รอ แปลว่าเพื่อเมียและโดรกให้เมียนซอในขณะที่นะคะ ไปนะคะต้องไปเพื่อสัมภาษณ์ เพราะนั้นคำตอบคือข้อหนึ่งนะอ่าอันอันนี้เติมเติมคำในช่องว่างว่ายากแล้ว แต่อันนี้ยากขึ้นอีกตรงที่ต้องเลือกไวยากรณ์ให้มันเข้ากันด้วยนะคะเนาะโอเคอ่ะต่อไปค่ะอ่ะมาดูข้อนี้ค่ะ อันนี้ก็เติมคำเหมือนกันแต่ก็จะง่ายขึ้นนะคะ แต่ก็ <laughs> ไม่ง่ายเท่าไหร่หรอกใช่ไหมเพราะว่ามันจะต้องรู้ศัพท์เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือนเหมือนมันเหมือนเติมคำศัพท์อย่างเดียวไม่ไม่มีไวยากรณ์อะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะชอนึนนะคะฉันเนาะจุดจุดจุดอาจูโชอาฮัมนีดานะคะชอบมาก ชอบมาก ฉันชอบจุดจุดจุดชอบอะไรไม่รู้แหละชอบมากเลยนะคะชูมาเรสุดสัปดาห์ชิกานีอิสมิออนถ้ามีเวลาทงแดมุนชีจางเอคาซอนะก็จะไปที่ตลาดทงแดมุนนะคะมาอืเมทือนึนอดกว่าชินบารุนซัมนีดานะคะไปตลาดทงแดมุนเพื่ออะไรเพื่อที่จะซื้อ ชินบันรองเท้า อดเสื้อผ้านะคะ มาอือเมทือนึนก็คือที่ถูกใจเนาะชอบอะไรไม่รู้แหละมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเวลาก็จะไปตลาดนะ ไปซื้ออะไร ไปซื้อรองเท้า ไปซื้อเสื้อผ้านั่นเองค่ะอ่ะชอบอะไร โนแร เพลง คงบู เรียน พาร์ตี้ ปาร์ตี้ งานเลี้ยง ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง ซื้อของ เพราะนั้นชอบอะไรมากๆคะ ถึงจะไปตลาดแล้วก็ซื้อได้ ก็คือตอบข้อสี่ ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้ง นั่นเองนะคะ อันนี้คือเติมคำให้เข้ากับเรื่องนะคะ อันนี้ไม่มีไวยากรณ์เนาะ โอเค ต่อไปค่ะ อ่า ข้อนี้นะคะ อ่า 읽고 อ่านแล้วก็ 내용과 같은 ก็คือให้เราเลือกสิ่งที่เหมือนกับเนื้อหา ก็เหมือนกับข้อใดถูกต้อง เอ่อ ข้อไหนที่ตรงกับเนื้อหาอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันจะเป็นลักษณะของการอ่านเรื่องเนี่ย เขามีเรื่องมาให้แล้วก็มีตัวเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นข้อสอบที่ค่อนข้างยากใช่ไหมคะ กับแบบมันยากอะที่แบบเราจะแปลได้ว่ามันพูดถึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นให้เราใช้วิธีการสังเกตเอาเนาะ อ่ะ สังเกตดูว่าแต่ละประโยคในตัวเลือกเนี่ยเนาะ ข้อไหนที่มันแบบมีความเหมือนแล้วก็คล้ายกับในเรื่องมากที่สุดอะนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นวิธีการทำแบบที่แบบไม่ต้องแปลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราแปลกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครแปลได้ก็ลอง ก็ลองอ่านดูนะคะ บางทีอาจจะแบบเจอคำศัพท์อะไรที่เราแปลได้อะเนาะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยนะคะ ถ้าใช้การสังเกตก็คือนะคะ ก็คือจะตอบข้อสาม นี่ข้อสาม ก็คือประโยคนี้เลยเนาะ แทแกคอมืนแซกโอซึลอิบโกคัมนิดา นี่ก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ คอมืนแซกโอซึลอิบโกคัมนิดา เห็นไหมคะ ถ้าใช้การสังเกตเนาะ ใช้การสังเกตเห็นไหม ก็ทำถูกได้เหมือนกัน แต่ก็มันเป็นวิธีการเดาอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ก็ลอง ก็ลองใช้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้ถ้าแปลก็คือเนี่ยนี้แปลให้เป็นแบบความรู้แล้วกันนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นวัฒนธรรม ตรงนี้นะคะ ชาเลชิก ชาเลชิกแปลว่างานศพเนาะ งานศพ ตรงนี้ก็จะเป็น สามวัน ห้าวัน ก็คือจำนวนวันที่เขาจัดงานนะคะ พยองวอนโรงพยาบาลนะคะ ชาเลชิกจังนะคะ ก็คือที่จัดงานศพ ก็คือเขาจะจัดไม่ที่โรงพยาบาลก็เป็นที่จัดงานศพนะคะ แล้วก็แทแกส่วนใหญ่นะคะ ก็คอมืนแซกโอซึนอิบโก ก็คือเขาจะใส่ชุดดำนะคะ ใส่ชุดดำไปงานนั่นเองนะคะ ใส่ชุดดำไปงานเนาะ โอเคนะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็คือการสังเกตเนาะ โอเคค่ะ ข้อต่อไป อ่าข้อนี้นะคะ มูซึนเนาะมูซึนแปลว่าอะไร ตึ๊ด ก็คือความหมายนะคะ รูปนี้มีความหมายว่ายังไง อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวก พวก อุปกรณ์ป้องกัน หรือไม่ก็พวกป้ายสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ค่ะเขาก็จะอยู่ในเรื่องนี้เนาะ อันนี้ที่เราเห็นนะคะ น่าจะเป็น earplug ที่เอาไว้อุดหูเวลาแบบเสียงดังๆนะคะ เวลาเสียงดังแล้วก็เขาเอาไว้อุดหูเนาะะคราวนี้มาดูตัวเลือกค่ะเห็นไหมคะ คำศัพท์ต่างกันหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ศัพท์ก็จะตอบได้เลยนะคะ อันจอนฮวา รองเท้าป้องกัน โพอันเกียง แว่นป้องกัน ควีมาแก นี่ค่ะ earplug นะคะ หรือที่อุดหู อันจอนบกนะคะ อันนี้จะเป็นชุดป้องกัน ตอบข้อ สาม นะคะ นี่เนาะ ข้อต่อไป มาดูข้อนี้กัน อันนี้ก็จะเกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์นะคะ นี่ข้อมูลอยู่ในนี้นะคะ 이곳에서 물을 마실 수 있습니다 นะคะ อ่า อันนี้ถ้าเรารู้คำศัพท์เนาะ มุล มุลแปลว่าน้ำนะคะ เนี่ย น้ำ รู้คำนี้ก็จะตอบได้เลยก็คือตอบข้อ สี่ นะคะ ที่ดื่มน้ำนั่นเอง มาชินซูอิดเนินสามารถดื่มน้ำได้นั่นเองนะคะ เห็นไหม รู้คำเดียวตอบได้เลย แล้วก็ใช้เวลาน้อยด้วยนะคะ ต่อไป อ่า มาดูข้อนี้นะคะ อันนี้เป็นข้อสอบเกี่ยวกับ เปอร์เซ็นต์เนาะ เห็นไหมคะ เนี่ย เปอร์เซ็นต์ มีคำศัพท์แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้ตรงคำศัพท์เนี่ยเราต้องเราไม่ต้องไปแปลมันนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นที่จะต้องมาแปลว่าอะไรยังไงกี่เปอร์เซ็นต์ ให้ดูคำถามเลย อ่ะ ตรงนี้คำถามถามว่า มานึนกอซึนข้อใดถูกต้อง อ่ะ พอข้อใดถูกต้องปุ๊บนะคะ พวก คำศัพท์เฉพาะเรื่องนะคะ ที่ที่อาจารย์ให้จดในไลน์นะคะ คำศัพท์เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็จะอยู่ใน ตัวเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องไปดู นะ เพราะนั้นเนี่ยคำคำศัพท์เนี่ยตรงนี้ค่ะ เราก็ดูเปรียบเทียบกันได้กับในเรื่องนะคะ นะอย่างข้อนี้เขาพูดอะไรมาอ่าตัวเลือกหนึ่งบอก เทเลบิจอนเนาะ เทเลบิจอนเทเลบิจอน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุนดง อุนดง สิบห้า นะคะ แล้วก็ ชิป อานินตรงนี้นะคะ ชิปอานิน สามสิบ โอเค แล้วก็ ชามึนชัน ดาโก ชามึนชันดาโกตรงนี้นะคะ ก็คือความหมายเดียวกันกับคำนี้ นะคะ ความหมายเดียวกันเนาะ การนอน การนอน อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ คราวนี้พอเราได้เปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูคำข้างหลังมันเนาะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาจางมัน มากที่สุด ชอลบานอีซัง นะคะ เกินครึ่ง คาจังช็อก น้อยที่สุด นะคะ ทูบอนแจ ลำดับสอง มันมากเป็นลำดับสองนะคะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากที่สุด อ่า เพราะนั้นตอบข้อ หนึ่งนะคะ นี่แบบนี้นะคะ วิธีการดูเนาะ ไม่ยากไม่ยากนะ อ่ะ อันต่อไป อ่ะ มาดูข้อนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์อีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ข้อนี้จะง่ายกว่าเมื่อกี้ก็เพราะว่า คำหลักมันจะอยู่ที่ คำถามนะ นี่ดู เชอิล ที่สุด มัน มาก มากที่สุด เออ ง่ายเลยก็ต้องเปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุด ก็ตอบข้อหนึ่ง เห็นไหมคะ ใช้เวลาในการทำแป๊บเดียวเพื่อที่จะเผื่อเวลาไว้ดูข้ออื่นๆด้วยเนาะนะคะ เพราะว่าทำข้อสอบมันต้องแข่งกับเวลานะคะ อ่ะ ดูต่อค่ะ อ่ะ จากแนวข้อสอบที่อาจารย์อธิบายมาข้างต้นเมื่อกี้นะคะ ก็จะสรุปได้เป็นดังนี้นะ ก็คือ อ่า สิ่งนี้คืออะไร หนึ่งข้อ กำลังทำอะไร หนึ่งข้อ คำที่มีความหมายตรงข้าม หรือไม่ก็ความหมายเหมือนกันเนาะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มันจะมาอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งข้อ คำที่เกี่ยวข้อง อ่า คำที่เกี่ยวข้องกัน หนึ่งข้อนะคะ เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร สองข้อ ข้อใดเหมือนกับเนื้อหา สองข้อ อ่า แล้วก็พูดถึงคำศัพท์อะไร สองข้อนะคะ ป้ายสัญลักษณ์ หนึ่งข้อ เปอร์เซ็นต์ หนึ่งข้อ เติมคำในช่องว่าง หก ข้อนะ อันนี้จะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อื่นๆอีก สองข้อนะคะ อันนี้อ้างอิงจากข้อสอบที่เขาสอบไปในครั้งที่ อ่า ซี บี ที หก ซี บี ที เจ็ด แล้วก็ ซี บี ที แปด นะคะ ส่วนนอกเหนือจากนี้ที่มันเคยออกนะคะ เนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายต่อไปว่ามันมีเรื่องอะไรที่เขาเคยออกบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อ่ะ อันนี้เรามาดูนะคะ เป็นข้อสอบที่เคยออกในปีก่อนๆเนาะ ก่อนที่ก่อน ซี บี ที หก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นข้อสอบลักษณะนี้เนาะ แนบกหยัก แนบกหยักก็คือฉลากยาหน้าซองยานั่นเองนะคะ อ่า หน้าซองยา อ่า ตรงนี้นะคะ คิมมินี ตรงนี้จะเป็นชื่อ ชื่อคนไข้ ยี่สิบสี่เซ ยี่สิบสี่ ปี นะคะ นำ ผู้ชาย ยอ ผู้หญิง อ่า นี้วง วงกลมที่ยอก็คือเพศหญิง หนึ่ง วัน สาม ครั้ง นะคะ ต้องกินเป็นเวลา สอง วัน ชิกซา ก็คือทานอาหาร สามสิบ นาที ชอนก่อน ฮูหลัง หนึ่งโพชิก ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง ถุงนะคะ หนึ่งถุง หนึ่งซอง อะไรอย่างเงี้ย ในซองเนี่ยมันก็จะมียาทุกอย่างเลยที่เราต้องกินนะคะ คือรวมไว้ใน หนึ่ง ซองนั้นนะคะ พกยงก็คือเป็นวิธีการกินนะคะ มุลอยากยาน้ำนะคะ หนึ่ง วัน กินหนึ่งครั้งตอนอาชิมเช้า ปี สองพันสิบแปด เดือนหก วันที่ สิบสอง นะคะ ร้านยาฮันกุกนะคะ เภสัชกรชื่อพักกอนอู อ่า นี่คือ คือเนื้อหาคร่าวๆในฉลากยานะคะ แล้วก็ตรงนี้คำถามถามว่ามานึนกอซึนข้อใดถูกต้องนะคะ อันนี้บอกว่า ซามอิล กินสามวัน แต่ในนี้บอกกินสองวันนะคะ นัมจาผู้ชาย ในนี้คือผู้หญิงนะคะ มูลอยากยาน้ำฮารุเอวันละฮันบอนหนึ่งครั้ง อ่า ยาน้ำกินหนึ่งครั้ง ใช่ไหมคะ หนึ่งวันกินหนึ่งครั้งนี่ อันนี้ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ชิกซา อาหารเนาะ ทานอาหาร ฮู หลัง หลังนะคะ แต่ในนี้บอกชอนก่อน อ่า นี่คือเกี่ยวกับฉลากยานะคะ ซึ่งคำศัพท์อาจารย์ก็จะให้ไว้ในโน้ตกลุ่มแล้วนะคะ คุณก็ไปจดแล้วก็อ่านดูเนาะ อันนี้เป็นแนวข้อสอบที่เคยออกนะคะ ต่อไป อ่า ข้อต่อไปนะคะ อันนี้เป็น อีเลียกซอ อีเลียกซอ แปลว่าประวัติย่อนะคะ ประวัติย่อ ตรงนี้มี อ่ะ มาดูมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ ซองมยอง ชื่อสกุล แชงยอนวอนอิล วันเดือนปีเกิดนะคะ ยอนลักชอ ก็คือที่สามารถติดต่อได้นะคะ ชีวอนบุญญา ตรงนี้ก็คือสาขางานนะคะ สาขางานเนาะ อ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะ ซองมยอง ชื่อสกุล คังซึงฮู แชงยอนวอนอิน วันเดือนปีเกิด ก็จะเป็นปีเดือนวันที่นะคะ ยอนลักชอ ก็เป็นเบอร์โทรนะคะ ชีวอนบุญญา ก็คือสาขางาน พันแม่ออบนะคะ อ่า ก็คืองานขาย อันนี้เป็นประวัติย่อ คราวนี้ต้องไปดูที่คำถามค่ะ ข้อนี้คำถามถามว่าแซงยิน วันเกิดออนเจ เมื่อไหร่ วันเกิดคือเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาวันเดือนปีเกิดนี่แหละค่ะ เป็นคำตอบนะคะ วันเดือนปีเกิดก็จะตอบข้อสี่ อ่า แต่ตรงนี้นะคะ คำถามสามารถถาม อ่า อีรึม ชื่อได้นะคะ อ่า ถาม อ่า 일하고 싶은 งานที่อยากทำอะไรนี้ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับคำถามตรงนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะเอามาให้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ตรงนี้ดูอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะนะคะ โอเค ต่อไป อ่า มาดูข้อนี้กันนะคะ อันนี้เป็นพอซือเพียว ตั๋วรถเมล์นะคะ บางทีก็จะเป็นคีชาเพียว ตั๋วรถไฟอะไรพวกนี้นะคะ อ่า มาดูว่าในตั๋วมีข้อมูลอะไรบ้างนะคะ พูซาน ไปซออุล อันนี้เป็นชื่อเมือง โยกึม ค่าโดยสารนะคะ ชุลบันอิล วันที่ออกเดินทาง ชุลบันชีการนะคะ ก็คือเวลาออกเดินทาง ชวาซอก ที่นั่งนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาให้มาเนาะนะคะ ซึ่งคำคำศัพท์พวกนี้ก็อยู่ในโน้ตเหมือนเดิมนะ อาจารย์จะเขียนไว้ให้แล้วนะคะ คำศัพท์ที่เป็นสำคัญสำคัญเฉพาะเรื่องเนาะ เรื่องนี้ก็มีนะคะ คำถามถามว่ามานึงกอซึ่นข้อใดถูกต้องนะคะ อ่ะ ดูตรงนี้นะ ข้อหนึ่งบอกว่า ซออุล พูซาน นะ แต่ในนี้บอกว่าอะไรคะ พูซานไปซออุลนะ ข้อนี้ผิดละ โยกึมค่าโดยสาร มันอีชอน หนึ่งหมื่นสองพัน วอน แต่ในนี้บอก สองหมื่นสองพัน วอน ข้อสองผิด ต่อไป อันนี้คูวอน ชิปโออิล ชุลบัน ออกเดินทางเดือนเก้าวันที่สิบห้า นี่ ตรงนี้นะคะ วันที่ออกเดินทางเดือนเก้าวันที่สิบห้า อ่า ตอบข้อสาม ต่อไป ชวาซอกบอนโฮ หมายเลขที่นั่ง สามสิบ นะ อันนี้ สามสิบ มันไม่มีอยู่แล้วนะคะ ในนี้ก็อันนี้จะเป็น ยี่สิบหก นะคะ อ่า โอเค ข้อต่อไป อ่า ข้อนี้นะคะจะเป็นการนับจำนวนนั่นเองเนาะ นับจำนวน เพราะฉะนั้นนับจำนวนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้หาจำนวนกับลักษณะนามที่ใช้เหมาะสมนะคะ อ่ะ อย่างข้อนี้เห็นไหมคะ คำศัพท์เหมือนกันหมดเลย เครัน เครัน เนาะ เครันแปลว่าไข่ นะ ต่อไปจำนวนนะคะ มี ยอซอด หก อิลกบ เจ็ด อ่ะ มีหกกับเจ็ด ต้องเลือกก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ด เพราะฉะนั้นต้องเลือกอิลกบใช่ไหมคะ ก็มีข้อสองกับข้อสี่ อ่ะ คราวนี้ข้อสอง อินกบอะไร อินกบบยอง ขวด อ่า ไม่ได้อยู่แล้ว ไข่เป็นขวดไม่ได้นะคะ ก็ต้องเป็นอิลกบแกนะคะ เจ็ดฟองหรือเจ็ดลูกนั่นเอง ตอบข้อสี่ อ่า อันนี้ไม่ยากเนาะ อ่า ข้อต่อไป อ่า ข้อนี้นะคะจะเป็น อ่า เรื่องของตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ตำแหน่งที่ตั้งก็จะเป็นพวกคำบอกตำแหน่งอะเนาะใช่ไหมคะ บนล่างซ้ายขวาหน้าหลังพวกนั้น อ่ะ มาดูเนาะ อ่ะ คำศัพท์เหมือนกันหมดเนี่ยนะคะ เช็คสั่ง 책상ก็คือโต๊ะนะคะ ถัดไปเป็นคำบอกตำแหน่ง 옆에 ข้าง 아래에 ล่าง 안에 ใน 위에 บนนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันหมด 물컵 แก้วน้ำอ่ะจากภาพแก้วตำแหน่งของแก้วน้ำคือ บนโต๊ะ เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ สี่ นะนะคะ นี่คือแนวข้อสอบทั้งหมดนะคะ ที่ออกอยู่ยังออกอยู่นะคะ แล้วก็ที่เคยออกนะคะ เราก็ลองศึกษาดูนะคะอ่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยมากๆเลยก็คือในการเรียนภาษาหรือสอบภาษาก็คือการท่องคำศัพท์นะคะ อย่าลืมเพราะนั้นหมั่นท่องคำศัพท์ให้ได้เยอะๆนะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปอาจารย์ก็จะมาแนะนำในส่วนของข้อสอบการฟังนะคะ สู้ๆนะคะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันวิดีโอหน้าจ้า